สิ่งที่ได้จากการเรียนจบจากคณะวิทยาศาสตร์การกีฬาเอกสื่อสารมวลชนทางกีฬานะครับ ก็เป็นในเรื่องของ การรู้ว่าเราจะต้องทำอะไรนะครับ เป็นอย่างแรกเมื่อจบออกไปนะครับ แต่ละอย่างที่เราทำนั้นมันมีข้อดีข้อเสียอย่างไร แล้วสามารถไปนำไปประกอบเป็นวิชาชีพ แล้วก็เลี้ยงตัวเองได้ในอนาคตครับ
ตัวผมได้รับ ทักษะพื้นฐานต่างๆ ทั้งเทคนิคกีฬา ความรู้พื้นฐานในด้านการตัดต่อ การทำกราฟิก การทำ CG ก็เนี่ยครับ ก็เป็นพื้นฐานที่มาต่อยอดให้กับ อาชีพผม ในตอนนี้ครับผม
พี่เป็นรุ่นแรกที่ได้เข้าใช้ห้องสตูดิโอของ ทางสาขาเรา ทั้งห้องบันทึกเสียงสตูดิโอใช้ chroma key ใช้ green screen ก็เลยทำให้แบบพี่พอจะมีพื้นฐาน ในการมาเริ่มต้นต่อยอดในการทำงานที่นี่เหมือนกันครับ
สวัสดีครับ ผมนายอัยรัตน์ทับทิมแดง ทำงานอยู่ที่สโมสรชลบุรี FC ฝ่ายประชาสัมพันธ์และมีเดียของสโมสรครับ ครับผมสำหรับหน้าที่ของฝ่ายประชาสัมพันธ์และมีเดียสโมสรชลบุรีนะครับ ก็จะทำ หน้าที่เกี่ยวกับการตัดต่อนำเสนอเรื่องราวข่าวสาร อย่างเช่นไฮไลท์คลิปการซ้อม หรือว่าการมีคอนเทนต์อะไรต่างๆ ก็จะทำลงนะครับ แล้วก็รวมถึงการเขียนข่าว การนำเสนอข้อมูลข่าวสารของสโมสร แล้วก็มีถึงการทำ ad สินค้า ของที่ระลึกนะครับผม ผมคิดว่า media เนี่ยเข้ามาพัฒนาด้าน1นะครับการตลาดทำให้การตลาดมีการนำ product ของเราเนี่ยไปหาสปอนเซอร์เพื่อมา support ทีมเราได้มากยิ่งขึ้นครับ ส่วน 2 ก็คือพัฒนาองค์กรในที่นี้ผมหมายถึงตัวนักเตะทำให้มีคนรู้จักมากยิ่งขึ้นครับอย่างเช่น นักเตะใหม่ของเราอย่างฉัตรมงคล ตอนแรกไม่มีคนรู้จักเขานะครับ แต่ตอนหลังๆเนี่ยเรามีการทำ PR มากขึ้น พูดถึงข่าวเกี่ยวกับฉัตรมงคลอายุ 18 ปี ก็ทำให้มีคนได้รู้จักเขามากขึ้น ผมคิดว่ามันเป็นการพัฒนาองค์กรในทางที่บวก แล้วก็ โปรโมทสินค้าของเราหรือว่านักเตะของเรา ได้ดียิ่งขึ้นครับ คุณสมบัติของคนที่จะมาเป็น media นะครับ ผมก็คิดว่า น่าจะมีหนึ่งคือ เทคนิคความสามารถอ่ะผมคิดว่าไม่ค่อยสำคัญ เพราะว่าเราสามารถมาฝึกและพัฒนาตัวเองได้จากรุ่นพี่ที่มีประสบการณ์อยู่แล้ว แต่สิ่งที่ผมอยากให้มีก็คือการรับผิดชอบและการตรงต่อเวลา ถ้าคุณมีความรับผิดชอบต่องาน คุณไปทำงานที่ไหนก็ได้ครับ การตรงต่อเวลาก็เช่นกัน คุณไปก่อนกลับที่หลัง มันก็จะทำให้คุณดูดีมีโปรไฟล์ยิ่งขึ้นครับ เสน่ห์ของการทำงานสายนี้ผมมองว่ามันเป็นการ ท้าทายครับ ผมไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับกีฬาฟุตบอลมาก่อน ไม่รู้จักเลยแม้กระทั่งการล้ำหน้า แต่ว่าพอมาทำงานแล้วแบบ คุณต้องรู้ต้อง active ตัวเองแม้กับการเปลี่ยนชนิดกีฬาเล่น ผมเลยแบบต้องพัฒนาตัวเองเลยแบบหลงรักมันไปโดยที่ไม่รู้ตัวครับ สำหรับแนวทางจะแนะแนวให้น้องๆนะครับ ผมก็คิดว่าหนึ่งคือความรับผิดชอบต่องานที่ได้รับ แล้วก็การตรงต่อเวลา ส่วนความสามารถอ่ะ มีแค่พื้นฐานก็พอแล้วก็ไปเรียนรู้เอา อาจจะเรียนรู้ด้วยตัวเอง หรือว่าเรียนรู้กับพี่ๆที่เขาเป็นมาแล้ว อยากรู้อะไรก็ถามได้ ทุกคนพร้อมที่จะให้คำแนะนำอยู่แล้วครับ
สวัสดีครับพี่ชื่อเกริกชัยคุณโทนะครับเป็นผู้ประกาศแล้วก็ผู้บรรยายกีฬาทางช่องไทยรัฐทีวีช่อง 32 นะครับในแต่ละวันแล้วเนี่ยจริงๆก็เราต้องเตรียมความพร้อมของตัวเองก่อนแน่นอนว่าทั้งร่างกายสมาธิต่างๆเนี่ยเราต้องติดตามข่าวกีฬาตลอดเวลาอยู่แล้วก่อนที่เราจะไปอ่านข่าวเนี่ยเราก็คงต้องเตรียมข้อมูลที่จะนำไปอ่านในแต่ละวันเนี่ยทางบก.ข่าวเขาก็จะมีการวางรันดาวข่าวก็พอได้สคริปต์มาแล้วการที่จะไปขึ้นไปอ่านได้เราก็ต้องเข้ามาอ่านก่อนเพื่อที่จะเรียนรู้ว่าคำไหนที่มันตกไปคำไหนที่มันไม่เข้าปากเราในการที่จะเข้าไปอ่านเราก็ต้องมีการฝึกอ่านให้ชินตาก่อนนะครับเพราะว่าการที่ได้มีการทบทวนก่อนที่จะขึ้นไปอ่านหรือว่ามีจังหวะที่มันอาจจะพลาดอะไรเงี้ยเราก็สามารถที่จะทำให้มัน smooth ไปได้อย่างทุกวันเนี้ย คนที่เป็นผู้ประกาศข่าวกีฬาดังๆเนี่ยนะครับเขาก็จะมีงานตั้งแต่การไปเป็นพิธีกรในงานอีเวนต์ต่างๆหรือว่า การแข่งขันกีฬาต่างๆเนี่ยเขาก็สามารถทำได้นะครับถ้ามันจะใกล้เคียงกันจริงๆก็คือการเป็นผู้บรรยายกีฬานะครับเพราะว่ามันก็เป็นศาสตร์ความรู้เดียวกันเท่านั้นเอง นะครับว่าเราอ่านข่าวทุกวันเนี่ยเรามีข้อมูล เมื่อถึงวันที่เราไปเป็นผู้บรรยายกีฬาเนี่ยความรู้เหล่านี้มันก็จะอยู่ในคลังสมองเราเราสามารถที่จะพูดโดยไม่ต้องมีสคริปต์เลยว่า นักฟุตบอลคนนี้บ้านเกิดอยู่ที่ไหนทำมาแล้วกี่ประตูมันเป็นความรู้ที่สามารถต่อยอดซึ่งกันและกันได้อยู่แล้วนะครับ ผู้บรรยายกีฬาเนี่ย ก็จะมีส่วนสำคัญในการที่จะ เป็นตัวเชื่อม นะครับระหว่างแมตช์การแข่งขันไปถึงคนที่ชมการแข่งขันผู้บรรยายกีฬาเนี่ยเขาก็ต้องเตรียมข้อมูล นะครับในการที่จะบรรยายออกไปมันก็จะสร้าง ความสนุกสนานด้วยนะครับมีข้อมูลประโยชน์มีความรู้มีสถิติมีอะไรต่างๆนานาเนี่ยเพื่อให้การแข่งขันเนี่ย มันดุเดือดน่าสนใจ
หม่งชงมาตรงนี้เนี่ย เป็นต่อได้นะครับหลบมา หนึ่งแล้วก็ตรงนี้นี่มีช่องโหยังโชคดีที่ บอลเกี่ยวมาเข้าทางนะครับเปิดมาตรงนี้นะสุมัญญา โอ้โหมุมเดียวที่จะยิงได้ครับ
พี่เองเนี่ยพากย์ฟุตบอลมาจริงๆก็พากย์มาน่าจะเป็น100แมตช์ถามว่าทำไมไม่เบื่อ จริงๆแล้วเนี่ยในฟุตบอลเนี่ยมันมี action เหตุการณ์ที่มันแตกต่างกันไปนะ ถูกไหมการทำประตูแต่ละนัดเนี่ยมันไม่เหมือนกัน การสกัดบอลแต่ละนัดไม่เหมือนกันการเซฟของผู้รักษาประตูเนี่ยมันไม่เหมือนกันหรือว่าการเล่นของแต่ละคนไม่เหมือนกัน เราสนุกกับการที่เราจะ หา วาทะหรือว่าคำอะไรในการที่เราจะพูดหรือว่าเราจะบรรยายตรงนั้นน่ะให้มันไม่จำเจหรือว่า ให้มันน่าตื่นเต้นตรงนี้มันสนุกอย่างพี่เองเนี่ยพี่ฝึกฝนด้วยการที่ว่า ฟังเยอะๆนะครับอยากพูดเก่งเราก็ต้องฟังก่อนเราก็พยายามฟังคนเก่งๆที่เขา ดูเกมแล้วเขามาพากย์เขาพูดอะไรจังหวะแบบนี้เขาทำอะไรกันหลังจากนั้นเนี่ยถ้าเราอยากจะเป็น ผู้ประกาศจะเป็นผู้สื่อข่าวเราก็ต้องฝึก การพูด นะครับการพูดให้ ชัดถ้อยชัดคำนะครับแล้วก็ พยายามเขาเรียกว่า เมื่อมีจังหวะและโอกาสนะครับเราก็ต้องพยายามไขว่คว้า
สวัสดีครับ ชื่อจิรัตน์พหลยุทธครับ ปัจจุบันทำงานอยู่ที่ True Vision ครับ เป็นฝ่ายเทคนิค ทำหน้าที่เป็นผู้ ควบคุมภาพในการออกอากาศหรือว่า Switcher ครับ หน้าที่หลักๆของ Switcher ก็คือการ ตัดกล้อง ตัดภาพตามที่โปรดิวเซอร์เป็นคนสั่ง แล้วก็ การเลือกใช้ภาพก็ แล้วแต่ที่โปรดิวเซอร์จะเป็นคนบอกว่าจะใช้ภาพไหนก่อน ภาพไหนหลัง ต่อไปเป็นอะไรทำอะไรต่ออะไรเงี้ยก็หลักๆของ Control Room นะครับ ก็จะมีอันดับหนึ่งเลยก็คือโปรดิวเซอร์ โปรดิวเซอร์หน้าที่ก็คือ คอยดูแลรูปแบบของรายการให้เป็นไปตามสคริปต์ตาม rundown ที่เราได้วางไว้นะครับ แล้วก็2ครับ switcher switcher ก็คือผู้ควบคุมภาพในการออกอากาศ ก็มีหน้าที่สำคัญในการควบคุมภาพ ควบคุมทุกอย่างที่จะต้องผ่านอุปกรณ์ switcher เพื่อผ่านในการออกอากาศครับ 3 ก็คือมิกเซอร์หรือว่าผู้ควบคุมเสียงในการออกอากาศ ก็ควบคุมเสียงต่างๆ ที่ใช้ในการออกอากาศครับ ไม่ว่าจะเป็น เสียงไมค์พิธีกร เสียงภาพ insert 4 ก็จะเป็น ทีม วิท pilot วิท pilot ก็จะเป็นคนที่คอยควบคุมฉากในรายการต่างๆ ก็จะคอยแบบขยับฉากปรับแต่งฉากให้ตรงความต้องการของโปรดิวเซอร์ ความยากของการทำ switcher ก็คือ เราต้องมีสติหรือแบบสมาธิตลอดเวลาในการทำงาน เพราะว่าถ้าหากแบบ จิตหลุดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแบบตื่นเต้นหรืออะไรเงี้ยก็อาจจะทำให้ตัดภาพผิดพลาด หรือเกิดความเสียหายในรายการนั้นได้ ครับถ้าสมมติ cut กล้องผิดไป cut ไปที่พิธีกรที่แบบไม่ได้มีบทพูดหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็จะแบบ เกิดว่าแบบเป็น dead air ซึ่งแบบทำให้พอออกอากาศไปแล้วก็อาจจะดูไม่ดีได้ครับ ทักษะแบบที่สำคัญก็คือแบบการเรียนรู้อุปกรณ์ครับ เพราะว่าอุปกรณ์ก็จะมีความเฉพาะสำหรับคนที่แบบ มีความรู้ทางด้านนี้จริง ๆ ถ้าอย่างแบบตอนที่พี่มาเริ่มทำงานแรก ๆ ก็ต้องเริ่มเรียนรู้ ตั้งแต่ง่าย ๆ ตั้งแต่การทำ chroma key ทำ key พวก green screen key ภาพธรรมดา ให้แบบออกมาได้ดูเนียนเนียนตาที่สุด เท่าที่จะทำได้ครับ ถ้าได้เราได้มีโอกาสได้แบบมาทำงานเป็น switcher เราก็แบบถ้ามีเวลาว่างในเวลาที่แบบเราไม่ได้ทำงาน ก็แบบมานั่งฝึกความสามารถไปเรื่อยๆแบบลอง cut กล้องลอง take เองลองหาจังหวะที่แบบว่าในการทำรายการให้เหมาะสม ที่สุด ก็สำหรับน้องๆที่สนใจใน switcher หรือว่าพวก control room นะครับ ก็ทางคณะของเราหรือในสาขาเราก็จะมีห้อง control ที่อยู่ที่ชั้น 8 ครับ เป็นสตูดิโอที่สามารถทำงานได้ ระดับหนึ่ง ที่แบบสามารถออกอากาศได้ สามารถ ใช้ green screen ได้ ก็ถ้าสนใจก็แบบต้องลองเรียนรู้จากอุปกรณ์แบบชิ้นเล็กๆก่อน แล้วเดี๋ยวพอมาถึงหน้างานจริงๆ อุปกรณ์จะมีขนาดใหญ่ขึ้น ก็ต้องมาเรียนรู้เพิ่มเติมครับ แต่ก็แบบเราก็จะไม่ได้มีความรู้ที่เริ่มจากศูนย์ แต่ก็จะแบบมีความรู้ในระดับหนึ่งที่พอสามารถเริ่มต่อยอดในการทำงานได้ครับ
พี่ยีกิติศักดิ์เจ้าดารีนะครับเป็นผู้สื่อข่าวกีฬาของหนังสือพิมพ์ข่าวสดครับ ความแตกต่างของข่าวรูปแบบของข่าวแต่ละชนิดเนี่ยก็จะมีรูปแบบแตกต่างกันไปของกีฬาเนี่ยก็จะมีความแตกต่างจากข่าวอื่นอยู่แล้วข่าวกีฬาเนี่ยจะมีรูปแบบเฉพาะตัวของมันนะครับก็คือจะมีผลการแข่งขันนะครับมีการรอสกอร์อะไรประมาณนี้ครับแต่ว่าในรูปแบบของการเขียนข่าวเนี่ยก็จะเหมือนกันคือ pattern เดียวกันนะครับก็คือ 5W1H เหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ย ความแตกต่างถามว่าความแตกต่างมีไหมมีแน่นอนแตกต่างกันไปตามชนิดของข่าวแต่การเขียนเนี่ยยังคงเหมือนเดิมครับขั้นตอนและวิธีในการทำข่าวนะครับต้องแบ่งออกเป็น2อย่างคือข่าวภาคสนามกับการปิดหน้าข่าวนะครับหนังสือพิมพ์ ข่าวภาคสนามเนี่ยก็คือการไปตามสนามผลการแข่งขันต่างๆนะครับก็คือจะเป็นการเช็คข่าวของแต่ละสนามเนี่ยส่งเข้ามาเพื่อตีพิมพ์ส่วนในส่วนที่2เนี่ยก็คือหัวหน้าข่าวซึ่งจะเข้ามา standby รอปิดข่าววันนั้นๆนะครับขั้นตอนเนี่ยก็คือจะมีการรอข่าวนะครับหรือไม่ก็เช็คข่าวต่างๆจากเว็บไซต์ของเราเองนะครับเพื่อนำมาตัด นะครับเช็คหัว ลงปริ้นนั้นๆนะครับเพื่อส่งต่อไปยังเขาเรียกว่าพิสูจน์อักษรนะครับแล้วก็จัดหน้าอีกต่อหนึ่งนะครับก่อนที่จะมาตีพิมพ์ลงในวันต่อไปครับ ในยุคสมัยปัจจุบันเนี่ย รูปแบบการทำข่าวมันเปลี่ยนไปนะครับก็จะมีออนไลน์เข้ามาเกี่ยวข้องสื่อสิ่งพิมพ์เนี่ยแน่นอนมันก็ยังต้องมีอยู่นะครับแต่ว่าความแตกต่างของมันก็คือมันจะต้องสั้นกว่า นะครับแล้วก็ช้ากว่าแน่นอนแต่ว่าความลึกของมันเนี่ยจะต้องมีมากกว่าสื่อออนไลน์แน่นอนครับ ทักษะที่นักข่าวทั่วๆไปต้องมีนะครับหนึ่งเลยกระชับไวนะครับหูตาไวนะครับแล้วก็ยุคสมัยเปลี่ยนแปลงไปนะครับเด็กรุ่นใหม่เนี่ยเก่งแต่ว่าสิ่งที่นักข่าวรุ่นใหม่ควรต้องมีคือต้องทำได้มากกว่า1อย่างนะครับเช่นถ้าเกิดคุณเขียนข่าวเป็นคุณอาจจะต้องถ่ายรูปเป็นด้วยคุณเปิดหน้าเป็นคุณอาจจะต้องถ่ายคลิปวิดีโอเป็นด้วยอันนี้คือเป็นทักษะพื้นฐานที่นักข่าวในยุคปัจจุบันเนี่ยควรจะต้องมี จริงๆพี่เป็นคนชอบกีฬาอยู่แล้วนะครับตั้งแต่ทุนเดิมอยู่แล้วเป็นนักกีฬาอยู่แล้วเนี่ยครับการมาทำข่าวกีฬาเนี่ยก็เหมือนเราได้อยู่ในวงการกีฬาต่อนะครับดังนั้นเนี่ยมัน ด้วยความที่เราชอบมันทำให้ตอบโจทย์ไปเลยทุกอย่างว่าเราไม่เหนื่อยกับการทำงานนะเราทำงาน7วันได้นะเพราะเราอยู่กับสิ่งที่เราชอบตลอดครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อตาลบัชรีเดชาชัย เป็นนักข่าวออนไลน์ ฟุตบอลในประเทศของเว็บไซต์โกประเทศไทยค่ะ ข้อดีของการทำสื่อออนไลน์ทำข่าวออนไลน์ มันถ้าเกิดเป็นแต่ก่อนมันก็จะแบบเข้าถึงยาก แต่ถ้าเกิดมันเทียบปัจจุบันแล้ว อินเทอร์เน็ตมันเข้าถึงได้ทุกบ้านทุกคนอย่างน้อยทุกคนมีโซเชียลมีเดียอย่างน้อยคนละหนึ่ง account อะไรอย่างเงี้ยคนสามารถเข้าถึงกันได้หมด ไม่ว่าจะอยู่ไหนจะออกไปทำงานข้างนอกระหว่างเดินทางหรือว่าแบบ จะกินข้าวจะอะไรอย่างเงี้ยส่วนมากทุกคนจะสามารถเช็คข่าวสารได้ทั้งหมด มันก็จะแบบเข้าถึงข่าวได้รวดเร็วมากขึ้น อย่างถ้าเกิดเป็นแมตช์ไทยลีกเงี้ยพี่จะเตรียมตัวอย่างน้อย2 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงก็คือบอลเตะ6 โมง4 โมง4 โมงครึ่งต้องมาถึงสนามแล้ว เพราะว่านักบอลจะเข้ามาก่อน นักบอลจะถึงสนามประมาณโดย2 ชั่วโมงโดยประมาณ ถ้าแล้วพอเสร็จปุ๊บเราก็ต้องเตรียม1 ชั่วโมงรายชื่อออก เราก็ต้องเตรียมรายชื่อส่งเข้าไปข้างในให้อัปเดตว่าเนี่ยรายชื่อ11คนแรกเนี้ย มีใครบ้าง มีแข่งอะไร มีกรรมการคนไหนอะไรอย่างนี้ เสร็จปุ๊บ แมตช์แข่งก็คือเราก็คอยเขียน report เกมก็คือเขียนเกมบรรยายเกมตามปกติ จบส่งเข้าไปข้างในให้มีแบบอัพจบปุ๊บอัพขึ้นเว็บลง ให้ทุกคนได้ติดตามทันทีเลย แล้วก็เราก็ต้องดูบรรยากาศด้วยว่าแบบภายในสนามนอกจากเกมการแข่งขันแล้วอะมันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้าง เพื่อถ้าเกิดมันมีเหตุการณ์สำคัญจริงๆ เราสามารถเอาเหตุการณ์ตรงนั้นอะกลับมาเขียนข่าวได้อีกข่าวหนึ่ง ได้ พอจบแมตช์การแข่งขันเสร็จปุ๊บมันก็จะมีการสัมภาษณ์หลังเกม เราก็ต้องเข้าห้องแถลงเพื่อเราจะไปสัมภาษณ์โค้ชทั้งสองทีมว่าเกมในแมตช์นี้เป็นยังไงบ้าง แบบต้องปรับยังไงมีเหตุการณ์อันไหนไม่พอใจหรือดีใจยังไงบ้างอะไรอย่างนี้ สัมภาษณ์เสร็จ บางทีอาจจะต้องเก็บข่าวไว้สัมภาษณ์เยอะๆเก็บข่าวไว้เพื่อแบบ ไปแยกเป็นประเด็นอื่นต่อได้ แต่ถ้าเกิดเป็นแมตช์ทีมชาติ ปกติทีมชาติเตะทุ่มครึ่ง พี่จะไปถึงสนามไม่เกินบ่าย 3เพราะว่าเราต้องทำการแลกบัตร เตรียมตัวจองที่เพราะว่าแมตช์ทีมชาติหนึ่งแมตช์นักข่าวแน่นอนว่ามันมาเยอะมันมาทุกที่อ่ะแบบทุกสื่อมันจะมาแบบกองกองกองกันเสร็จปุ๊บแฟนบอลเริ่มมาก็มาเก็บบรรยากาศหน้าสนามว่าแบบแฟนบอลเป็นยังไงบ้างมีความคึกคักแค่ไหนหรือเราอาจจะแบบคิดคอนเทนต์ขึ้นมาแล้วก็ไปทำช่วงนั้นก็ได้จน เข้าสนาม ก็เป็นเหมือนกันก็ทำเหมือนไทยลีกเราต้องบอกว่าเนี่ยเหตุการณ์ตรงเนี้ยในสนามมันเป็นยังไงบ้างถ้าเกิดแบบมันสำคัญจริงเหตุการณ์ตรงนี้เป็นยังไงเราก็ต้องรายงานเขาเข้าไปจบเกมก็ไปเข้าห้องแถลงแล้วก็ไปสัมภาษณ์นักเตะเดิมวนอย่างนี้ ถ้าเกิดทำนักข่าวคุณสมบัติแบบหลักๆเลยนะช่างสังเกตกับติดตามเพราะว่าเราต้องสังเกตว่าแบบเอ้ยอันนี้ผิดปกติและยิ่งช่วงแบบถ้าเกิดเป็นช่วงตลาดซื้อขายเนี่ยแคปชั่นแปลกๆต้องเริ่มสืบแหละเอ้ยเขาจะย้ายไปไหนหรือเปล่ามีข่าวกับทีมไหนอะไรอะไรอย่างเงี้ย เราต้องสังเกตต้องแบบเป็นคนคิดไวอ่ะ ให้แนะนำน้องๆอ่ะอันดับแรกเลยนะภาษา ภาษาต้องได้อันนี้เป็นข้อด้อยของพี่ด้วยว่าพี่ไม่ได้เรื่องภาษา ก็เลยแบบยังไม่สามารถแบบก้าวขึ้นไปเยอะได้กว่านี้ภาษาสำคัญสุด แบบยังไงอ่ะจบมาแล้วอ่ะคือถึงแม้จะทำบอลไทยหรือจะทำกีฬาในประเทศก็จริงอ่ะสุดท้ายเราก็จะเจอเรื่องภาษาอยู่ดีอ่ะ
สวัสดีครับชื่อผู้ชงแชร์ชาวงครับชื่อเล่นปอเป็นช่างภาพที่สมาคมกีฬาบาสเกตบอลแห่งประเทศไทยครับ ในการถ่ายภาพกีฬาของแต่ละกีฬานะครับ ประเด็นหลัก point หลักของมันก็คือถ่ายจุด peak ของแต่ละภาพ โดยอย่างยกตัวอย่างเช่นของบาสก็จะเป็นอาจจะเป็นจังหวะปะทะจังหวะ dunk จังหวะชูตหรือว่าฟุตบอลก็อาจจะเป็นจังหวะยิงอะไรประมาณนี้โดยแต่ละกีฬาเนี่ยก็จะมีเอกลักษณ์ของมันเฉพาะตัว โดยที่ว่าขึ้นอยู่กับว่าเราจะเข้าใจในกีฬาชนิดไหน และวิธีการเล่นมันเป็นยังไงเราก็จะทำให้เราถ่ายภาพเรา การถ่ายภาพของเราเนี่ยง่ายมากยิ่งขึ้น ก็การเตรียมตัวเนี่ยครับก็จะเริ่มตั้งแต่ เราต้องรู้ว่าเราจะไปถ่ายอะไรสถานที่เป็นยังไงเราก็ต้องทำ research ออกมาก่อนเลยว่าสมมติพรุ่งนี้เรารู้แล้วว่าเราจะไปถ่ายฟุตบอล เราก็ไปดูว่าสนามเนี่ยเป็นยังไงแสงเป็นยังไงภาพจากอินเทอร์เน็ตอะไรประมาณนี้ว่าแสงเขาติดเหลืองไหมแสงสว่างมากสว่างน้อยหรือว่า action ที่เราสามารถนำมา reference จะเอามาใช้กับงานเราได้แล้วก็ขั้นตอนต่อไปหลังจาก research เสร็จเนี่ยเราก็มาเช็คอุปกรณ์ของเราว่าความพร้อมอุปกรณ์ของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัว body กล้องไม่ว่าจะเป็นเลนส์ที่เราจะใช้เลนส์ระยะกลางระยะไกลหรือว่าเลนส์วายที่เราสามารถใช้ในมุมมองต่างๆได้อะไรอย่างนี้ว่าอุปกรณ์ของเราเนี่ยพร้อมกับการใช้งานมากแค่ไหน สำหรับเทคนิคส่วนตัวของผมเองเนี่ยครับก็จะใช้กับความเคยชินในกีฬาแต่ละชนิดที่เราเคยเห็นเคยดูประจำโดยอย่างเช่นของผมเองก็เริ่มจากกีฬาบาส เป็นกีฬาแรกที่เราเริ่มเล่นเราเลยรู้สึกว่าเนี่ย การที่เราเห็นภาพเพื่อนเล่นสมมุติจังหวะเพื่อนดังอะไรอย่างเงี้ยเราก็เห็นภาพเราจินตนาการภาพออกอย่างพี่ชอบดูฟุตบอลเหมือนกันก็คือฟุตบอลเนี่ยเราก็เหมือนเราซึมซับว่านักกีฬาเงี้ยจะไปทิศทางไหนอะไรยังไงมันเลยเป็นเทคนิคในการคำนวณทิศทางว่านักกีฬาจะมาทางนี้เราสามารถเก็บช็อตนี้ได้ช็อตนี้ได้ ก็เสน่ห์ในการถ่ายภาพกีฬาเนี่ยมันเป็นประเภทการถ่ายภาพที่รู้สึกว่า เรามีอารมณ์ร่วมกับมันไปได้โดยที่เราไม่ต้องบังคับเลยถ้าสมมติคนเล่นไม่เป็นอย่างเงี้ย แต่เขายังรู้สึกสนุกกับการเล่นเนี่ยเราก็ยังถ่ายภาพให้มันออกมาดูดีได้ นั่นแหละก็คือเสน่ห์ของการถ่ายภาพกีฬาสำหรับน้องๆที่อยากเป็นช่างภาพกีฬานะครับก็ถ้าตัวเองรู้สึกมีความสุขกับในสิ่งที่ เราชอบจริงๆก็คือการถ่ายภาพกีฬาเนี่ยเราทุ่มเทกับมันลองถ่ายให้มันหลากหลายแต่ละประเภทกีฬา เพื่อที่เราเหมือนจะแบบมีทักษะ ให้รอบด้านถ้าเราฝึกฝนตัวเองตลอดเวลาให้มีความพร้อมเมื่อมีโอกาสมาเราก็ จะได้ทำโอกาสนั้นให้มันออกมาดีที่สุด
สวัสดีครับน้องๆครับพี่ชื่อปอนะครับชันณรงค์วรพัชรศิริกุลนะครับปัจจุบันเป็นตัดต่อฟรีแลนซ์แล้วก็เป็นเจ้าของเพจกีฬานะครับ United Blood แล้วก็เป็น Backup ไทยลีกนะครับอีกเพจหนึ่งนะครับมี2เพจครับ ความสำคัญของงานตัดต่อนะครับงานตัดต่อถือเป็นอีกหนึ่งฟันเฟืองหนึ่งนะครับที่สำคัญไม่แพ้ฝ่ายอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นช่างภาพหรือว่า เป็นโปรดิวเซอร์นะครับผู้กำกับรายการนะครับตัดต่อก็เหมือนเป็นจิ๊กซอว์หนึ่งครับที่สำคัญจะขาดไปเลยไม่ได้ครับไม่งั้นงานมันจะไม่สำเร็จครับ จริงๆงานตัดต่อปัจจุบันมีหลายภาคส่วนนะครับก็จะมีทั้งตัดต่อภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวครับการนำไปใช้ก็มีหลายรูปแบบนะครับยกตัวอย่างเช่นสามารถนำไปใช้ในสื่อของโซเชียลมีเดียในปัจจุบันที่ถือว่าเข้ามาครอบคลุมเข้ามีบทบาทในชีวิตของเรามากๆครับ สำหรับผลงานส่วนตัวของพี่นะครับที่ผ่านมาถ้าย้อนไปไกลหน่อยก็มีโอกาสได้ร่วมงานกับทางสื่อกีฬาระดับโลกก็คือ 442 นะครับได้มีโอกาสนะครับเผยแพร่เรื่องราวนะครับอัตชีวประวัติแล้วกันนะครับของเจ้าเจชนาธิปสรงกระสินธ์นะครับก่อนที่จะไปเล่นฟุตบอลนะครับที่เจลีกประเทศญี่ปุ่นครับถัดมานะครับก็มีโอกาสได้ร่วมงานกับทางสโมสรชลบุรี FC นะครับในการทำคลิปวิดีโอครับ present ชุดแข่งขันใหม่ในฤดูกาล 2020 ถึง 2021 นะครับในคอนเซปต์ Bite Till the End หรือว่าฉลามกัดไม่ปล่อยแล้วก็ขยับมาล่าสุดครับอีกหนึ่งชิ้นงานที่ พี่ได้มีโอกาสนะครับร่วมงานกับทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับได้ผลิตนะครับสื่อนะครับที่เกี่ยวกับวงการฟุตบอลของไทยของเรานะครับชื่อว่าไทยฟุตบอลรีพับลิกนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปวิดีโอหรือว่าเป็นวิดีโอบอกเล่าเรื่องราวของการฟุตบอลไทยในหลายๆภาคส่วนล้วนแล้วแต่เป็นความภาคภูมิใจที่พี่เองก็มีโอกาสได้ ตัดต่อนะครับนำเสนอเรื่องราวเหล่านั้นให้กับทั้งคนไทยเองก็ดีหรือว่าชาวต่างชาติเองได้รู้ว่าฟุตบอลไทยของบ้านเรานะครับมันพัฒนาไปถึงจุดไหนแล้วครับ การนำทักษะตัดต่อไปใช้ร่วมกับงานด้านอื่นของพี่นะครับต้องบอกว่าตัวพี่เองเนี่ยเป็นตัดต่อสายกีฬานะครับสายกีฬาก็คือทั้ง ฟุตบอลว่ายน้ำทุกอย่างที่เป็นกีฬาพี่จะเป็นสายนี้หมดเลยนะครับอย่างพี่เปิดเพจชื่อว่า United Blood ที่เกี่ยวกับแฟนคลับของแมนยูเรื่องราวข่าวสารต่างๆแล้วก็มี เพจไทยลีกแบ็กอัพหรือแบ็กอัพไทยลีกนะครับก็เกี่ยวกับฟุตบอลไทยพี่เป็นคนชื่นชอบกีฬาฟุตบอลอยู่แล้วนะครับเป็นคนชอบเขียนด้วยตัดต่อด้วยนะครับพอวันหนึ่งเรามีโอกาสนะครับจากที่เป็นตัดต่อธรรมดาเราเขียนก็เป็นเราสามารถลงเสียงได้เราสามารถนำงานเขียนของเรานะครับกับทักษะนะครับต่างๆเอาไปลงในเพจกีฬาเพื่อจะเผยแพร่นะครับสิ่งที่เราชอบ ต้องยอมรับนะครับว่าสิ่งที่เราชอบบางทีมันก็ จะเป็นคู่ขนานกับงานที่เราทำเพราะฉะนั้นการเปิดเพจกีฬามันก็เป็นหนึ่งข้อดีในการที่เราทำในสิ่งที่เราชอบได้แล้วบางครั้งมันก็ต่อยอดไปจนการสร้างรายได้ให้กับเราได้ถ้าเกิดมันมีคนเห็นแล้วก็มีคนชอบในแนวทางเดียวกับเราครับ สำหรับน้องๆนะครับที่สนใจนะครับที่จะมาเป็นตัดต่อนะครับไม่ว่าจะเป็นฟรีแลนซ์เองหรือว่าเป็นตัดต่อออฟฟิศงานประจำอะไรก็แต่ครับรวมถึงเป็นเจ้าของเพจกีฬาครับในเรื่องของการตัดต่อเลยอย่างแรกก็คือหมั่นที่จะพัฒนาตัวเองครับศึกษาด้านนี้ให้เยอะครับเพิ่มความรู้ให้ตัวเองมากกว่าในห้องเรียนนะครับส่วนการเป็นเจ้าของเพจกีฬาครับอย่างแรกเลยนะครับที่พี่บอกไปก็คือ1ต้องตั้งใจแล้วก็ต้องรู้ให้ลึกครับเพราะว่าการที่เราจะทำอะไรก็แล้วแต่ที่ให้มีคนสนใจหรือว่ามีคนติดตามเราเราต้อง รู้เยอะกว่าเขา แล้วก็สามารถที่จะ พูดคุยกับเขาได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าการที่จะทำเพจกีฬาอะไรก็แล้วแต่ครับหรือจะทำเพจอะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าเราไม่รู้เลยหรือว่ารู้น้อยนะครับกว่าคนที่เขาจะติดตามเราเนี่ย นี่ก็คือการเริ่มต้นที่ถือว่าความประสบความสำเร็จเนี่ยมันค่อนข้างที่จะยากครับ
อย่างตอนที่พี่เรียน4 ปี ตอนนั้นพี่บ้าถ่ายรูปมากแล้วช่วงนั้นก็แบบมีบางแสนสปีดเนี้ยก็ไปถ่ายรูปแล้วได้ทั้งแบบ เรียนในห้องด้วยแล้วก็ได้แบบลองทำจริงด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็สนุกไปอีกแบบนึงแบบเราได้ค้นพบว่า จุดนี้เราก็สนุกเหมือนกันนะ
ในภาคปฏิบัติเนี่ย ของคณะเราจะมีงานนอกมาให้นักศึกษาของเราทำเนี่ยตลอดเวลา จากนั้นก็อาจจะมีงานอาสาสมัครมาเรื่อยๆทำให้เราได้แบบเจอผู้ใหญ่เจอคนทำงานจนให้พี่แบบมี connection ในการมาทำงานที่สมาคมบาส จากการปฏิบัติงานหรือว่าได้ทำงานจริงในวิชาเรียนในตอนเรียนที่สาขาเราครับ
การเป็นผู้สื่อข่าวหรือการเป็นสื่อสารมวลชนนะครับ ซึ่งมันสามารถต่อยอดที่ข้างนอกได้นะครับสิ่งที่เราได้เหนือกว่าคนอื่นก็คือกฎกติกาเนี่ยมันสามารถ เข้ามาประยุกต์ใช้กับการเป็นผู้สื่อข่าวกีฬาได้แบบ ไม่รู้ตัวครับ
คนอื่นเขาไม่รู้หรอกว่าการเรียน anatomy ร่างกายของ มนุษย์เป็นยังไงเราได้เรียนกับอาจารย์ใหญ่จริงๆเราได้เห็นจริงๆเนี่ย บางคนก็ไม่รู้ว่า biceps triceps คืออะไร hamstring คืออะไรมันพูดได้หมดเวลาเราได้ทำงานจริงนะกว่าเราจะมาถึงทุกวันนี้ได้เนี่ย พี่ว่าแต่ละคนเนี่ยมันมีความขยัน มีความเก่ง เหมือนกันหมดอยู่ในตัวนะครับแต่เพียงแค่ว่าพี่อดทนที่จะทำมันได้นานมากกว่าคนอื่นเท่านั้นเอง พี่เลย อยู่จุดนี้ได้ นะครับ